สวัสดีครับ แอดมินกับสวัสดีพี่น้องนะครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิเอาเลขนะครับยายทั้งบ้านโทรมาบอกนะครับผม อ่ายายบอกว่าฝันคักฝันแน่ครับพี่น้อง ฝันแบบนี้มันต้องออกคักๆยายแล้วว่าเนาะครับเนาะ อ่า อ่าสำหรับผู้เขามารับฟังนะครับก็ อ่าสำหรับผู้ชื่นชอบนะครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อสำหรับอ่า เลขที่แอดมินสิเว้าให้ฟังนี่คือว่า เป็นเลขความฝันเนาะครับเนาะ ความฝันของแม่ใหญ่อยู่บ้านเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันแม่นนะครับเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วครับผม อ่างวดนี้ก็เลยโทรมาบอกนะครับ อ่า แอดก็เลยโทรไปถามเพิ่นนั่นแหละครับอ่าถ้ามีเลขดีก็โทรมาบอกแหน่เนาะ บัดนี้เพิ่นก็ได้ฝันครับครับงวดนี้ครับฝันคักฝันแน่ว่าซั่นแม่ใหญ่ละว่าเนาะ เอ่อฝันว่าเห็นเอ่อ ไอ้ คนตายว่าซั่นว่า อ่าเป็นผู้ชายว่าซั่น อ่า ฝันว่าไอ้คนไทบ้านนั่นล่ะครับ ตายว่าซั่น ไปเบิ่งคักๆเอ้าเป็นผู้ชายแล้วเป็น คนรู้จักกันอยู่เนาะครับเนาะ เออพอเราก็ จำได้ยามมื้อเช้าเราก็ไปถาม ไอ้คนนั้นเนาะครับเนาะคนอยู่บ้านล่ะ ถามอายุนะครับ อายุนะครับผมอายุเท่าไหร่นะครับ เอ่อเราว่าฝันแนวนี้มันต้องออกคักๆเราเราว่าเนาะ ฝันแบบนี้เราว่าฝันเห็นคนตายเนาะครับเนาะ แต่ว่าคนเนี่ยบ่ได้ตายหรอกครับ อ่าว่าเรื่องความฝันเนาะครับเนาะ ก็รับชมเป็นเอ่อแค่แนวทางนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่น้องเด้อครับเด้อ เอ่อสำหรับผู้ชื่นชอบเนาะครับเนาะความฝันก็ อ่าบอกเป็นเลขเป็นเบอร์ได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้บ่แม่นเลขปู่บ่แม่นเลข สูตรนะครับเด้อเป็นเลขความฝันนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าชื่นชอบก็เก็บไว้เนาะครับผม อ่าแอดมินก็เห็นว่า เพิ่นฝันแม่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเอ่อก็เลยติดต่อติดตามเพิ่นเนาะครับผม อ่าเพิ่นก็มีเลขมาให้แล้วครับงวดนี้ครับบอกว่าฝันคักฝันแน่ครับผม ฝันว่าเห็นคนตายว่าซั่นว่า แอดมินก็มานำเสนอพี่น้องนะครับผม อ่าเลขที่เพิ่นให้มานะครับผมเลขที่แม่ยายเรา แม่ใหญ่เราให้มาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ตี เป็นเลขออกมาแล้วเนาะครับเนาะ อ่าเลขที่เพิ่นให้มาแอดมินก็ได้จดไว้อยู่ครับผม มีโอกาสครับว่างงานนะครับก็ได้มานำเสนอให้พี่น้องครับผม อ่าเลขที่ แม่ยายฝันแม่นเนาะแม่เอิ้นเอิ้นแม่ยายฝันแม่นเนาะครับผม อ่าได้โทรมาบอกนะครับงวดนี้ครับเขาว่าออกคักๆนั่นก็คือนะครับผม เราให้เป็นเลขบนนะครับเด้อเลขบนนะครับผมสามตัวเน้นๆนะครับห้าสี่ศูนย์นะครับพี่น้องครับผม ห้าสี่ศูนย์นะครับผม อ่าโลดตัวเน้นก็คือห้าสี่ศูนย์ครับตัวรองก็คือห้าศูนย์สี่นะพี่น้องเด้อ อ่าส่วนสองตัวครับผมกับสี่ศูนย์ครับศูนย์สี่นะครับผม อ่า ร่องไว้ก็คือศูนย์หานะครับผมอ่าแม่ยายเราให้ร่องไว้ก็คือศูนย์หาครับผม เราว่าบนล่างนะครับเด้อ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านี่ให้บนบวกล่างไปเลยครับผม อ่าส่วน เลขสามตัวก็เป็นสามตัวบนนะครับผมเอ่อก็คือห้าสี่ศูนย์นะครับเน้นๆนะครับผม ห้าศูนย์สี่นะครับพี่น้องเด้อ อ่าคันชื่นชอบนะครับก็เก็บไว้นะครับพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับผู้ชื่นชอบคันผู้บ่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านครับผม อ่าเถื่อมันตรงกับเลขที่พี่น้องมีอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เถื่อมันใกล้เคียงกันนะผมก็เอาไปเป็นแนวทางครับผมเอาไปเป็นการตัดสินใจนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่อไปนะครับเนาะ อ่าสำหรับแอดมินก็ มีแต่อยากให้พี่น้องนะครับได้โชคได้หมานเนาะครับเนาะ ก็แม่แนะนำให้ครับผมเอ่อมานำเสนอให้ผมก็ชื่นชอบก็เก็บไว้ครับผม แล้วขอให้พี่น้องโชคดีครับวันที่สิบหกธันวานะครับ เอ่อ หกสามนะครับเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้แอดมินก็กราบสวัสดีครับ